สวัสดีครับ ที่ร้านช่างเก่งทัพหลวงนะครับ ร้านเลี่ยมพระนะครับ วันนี้ก็ ที่ยี่สิบสองมีนานะครับเช้าฝนตกนะครับ มาดูเหรียญแกะลายนะครับ เจริญพรนะครับ สวยงามประมาณนี้นะครับ เคลือบด้วยเรซินนะครับ มันจะมันเงา สวยงามกว่าเก่านะครับ ขนาดของขอบก็เล็กลงแล้ว แก้มาหลายรอบแล้วครับตัวนี้ก็คือ เล็กที่สุดแล้วขอบนะครับ ก็จะพยายามทำให้เล็กกว่าเก่า ก็ได้แค่นี้แหละนะครับ ข้างล่างเขียนว่าเจริญพรนะครับ สวยงามนะครับ ด้านหลัง มีปัญหาอย่างเดียวคือมันแห้งช้า สามวันนะครับ กว่าจะแห้งสนิทแล้วที่เคลือบลายนะครับ สวยงามนะครับ สังเกตที่ลายนะครับ มันจะฉ่ำวาวนะครับ ไม่ใช่หน้ากากแปะนะครับ ไม่ใช่แกะลายแล้วมาแปะนะครับ ไม่แปะละหนาอย่างนั้นนี่ก็คือจะบาง บางเท่าปกติเลยนะครับเมื่อก่อนก็ไม่ได้เคลือบอ่ะทีนี้ไปเจอน้ำยาตัวดีเรซินที่เคลือบแล้วสวยงามและคงทนนะครับ ก็เลยพัฒนามา ขนาดก็คงจะเข้าที่เข้าทางแล้วตอนนี้นะครับ ว่าจะเลิกทำก็ลูกค้าก็เขาบอกจะเลิกส่งมาเลย บานเลยคราวนี้พอจะเลิกทำหนึ่งไม่ได้เลยครับ ส่งมาเพียบเลย แกะลายทั้งนั้นเลย <laughs> โอเคนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ลูกค้าทุกท่านนะครับ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ